นะครับมีตาอย่างเงี้ยแข็งๆก็ลำบากนิดนึงครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับมาแล้วนะครับสำหรับใบที่เป็นใบเครื่องรีดของ Stanley เนี่ยนะครับปกติมันจะเป็นใบ high speed อย่างเดียวใช่ไหมครับตอนนี้ผมเอามาแล้วนะครับเป็นใบคาร์ไบด์นะครับเหตุผลก็เพราะว่าจะต้องมีร่องตรงนี้สองร่องด้วยนะครับเพื่อที่จะใส่น็อตเวลาที่ตั้งใบเนี่ยจะต้องมีตัวร่องเพราะฉะนั้นใบ คาร์ไบด์เนี่ยมันจะหายากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วครับผมสั่งเข้ามาโดยตรงเลยสำหรับเจ้า Stanley ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับถ้าพูดถึงเครื่องรีดในตระกูลที่เป็น portable ที่ยกได้ตัวนี้สิบสองนิ้วหรือว่าสิบสามนิ้วโดยประมาณเนี่ยนะครับเราก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่เจม่าเรานะครับเจม่าตัวนี้ผมก็มีโปรอยู่นะครับอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ ปลายเดือนนี้นะครับจนถึงสิ้นสิ้นปีนี้เลยก็อยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆหรือว่าตีซะว่าตัวเลขกลมๆประมาณ หมื่นหนึ่ง ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมาเป็นตัว Stanley นะครับตัวนี้จะประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับตัวนี้แล้วก็จะกลายเป็นพวก Makita ก็ สองหมื่น ต้นๆแล้วหรือว่าจะเป็น DeWalt ก็ สองหมื่น ต้นๆไปนะครับเนี่ยผมจะมีเพดานอยู่ราวๆนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวใบกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปของ Stanley ตัวนี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับ Stanley หรือว่า Stanley ที่เป็นเครื่องรีดหรือว่า planer ของเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีอยู่รุ่นเดียวสำหรับในท้องตลาดเราเนี่ยตอนนี้ใบของเขานะครับที่จำหน่ายในท้องตลาดตัวนี้นะครับก็ตีซะว่าประมาณ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้เขาจะมีสล็อตอยู่นะครับเหตุผลก็เพราะว่า เขาต้องการ ตั้งใบโดยใช้หัวน็อตนะครับเสียบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวใบของเครื่องรีดตัว Stanley ตัวนี้จะไม่มีสปริงดันใต้ใบเหมือนยี่ห้ออื่นๆเขานะครับ แล้วก็ไม่มีจิ๊กอยู่ข้างนอกเหมือน Makita เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้สล็อตตรงนี้จะต้องมีในใบของเขาเลยจำเป็นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผม เห็นความสำคัญของตัวใบของเขาก็เพราะว่าใบของเขาเนี่ยจะเป็น high speed เพราะฉะนั้นทุกทุกยี่ห้อนะครับจะเป็นใบใน high speed high speed หมายถึงใบที่มีความเหนียวแข็งแต่ว่ามันจะไม่แข็งเท่าใบที่เรียกว่าใบคาร์ไบด์หรือว่าทังสเตนนะครับตัวนี้ตอนนี้เรามีไทยคอมพิวเตอร์ก็เลยทำขึ้นมาแล้วก็เอามาจำหน่ายโดยตรงเลยนะครับสำหรับยี่ห้อนี้แบรนด์นี้โดยตรงเลยก็คือแบรนด์ของ Stanley ที่เป็นเครื่องรีดผมเอาใบคาร์บายมาจำหน่ายแล้วนะครับใบคาร์บายก็คือมันจะมีดำๆอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวนะฮะเนี่ยอาจจะคมนิดนึงนะนะฮะ มันจะมีดำๆอยู่ข้างหน้านะครับตรงนี้ก็คือเอาคาร์บายมา inlay แปะอยู่นะครับนี่ฮะ นะประมาณ เซนหนึ่งนะครับสูงเนี่ยแล้วผมก็จะมีทำสล็อตเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยฮะทำสล็อตเหมือนตัวดั้งเดิมของเขาแต่ว่าข้อดีคือใบเป็นใบคาร์บายนะครับ ใบคาร์บายคือมันจะมีความแข็งมากกว่าทนความร้อนได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะ ใส่ได้มากกว่า high speed นะครับ ครับตรงนี้ถ้าไม่รู้กล้องเห็นไหมครับก็จะมี Thai Carpenter เป็น ยิงเลเซอร์มาเนี่ยฮะ นะครับ ร่วมกับตัวแบรนด์ของยี่ห้อนี้เขานะครับตัวนี้ นะฮะ มันจะเป็นสามร้อยสิบแปดมิลคูณสิบเก้ามิลแล้วก็หนาสามมิลนะครับตรงนี้นะฮะเป็นคาร์บายนะครับ ครับทีนี้ผมจะเข้าไปดูวิธีการเปลี่ยนใบให้ท่านในคลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับตัวของเขาเนี่ยตีซะว่า สองพันหนึ่งร้อย นะครับที่เราจำหน่ายอยู่รวมส่งด้วยนะครับเราก็ขายใบคาร์บายราคาเดียวกันเช่นกันครับ สองพันหนึ่งร้อย เช่นกันนะครับสำหรับใบคาร์บายหรือว่าจะใบธรรมดาเนี่ยราคาเดียวกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนใบกันด้วยครับ ครับสำหรับวันนี้ผมมีโปรพิเศษอีกนะครับถ้าท่านอุดหนุนพร้อมกับใบตัวเครื่อง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ตัวใบ สองพันหนึ่งร้อย รวมแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ใช่ไหมครับลดไปอีกห้าร้อยเลยครับเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ สำหรับตัวเครื่องรีดตรงท้ายเนี่ยเขาจะมีตัวกระจังสำหรับดูดฝุ่นนะครับตรงนี้แล้วชุดตัวนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาแล้วเรามาดูใบกันนะครับ ครับก็ถอดประแจหกเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับด้านหลังนะครับ ครับก็ถอดออกมานะครับอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีตัวหูหิ้วตัวนี้ก็เป็นกระจัง เราก็จะเห็นตัวใบเขาเลยนะครับตัวนี้ตอนนี้จะมีน็อตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวอัดหลังใบอยู่นะครับ เขาก็จะให้ตัวตั้งใบกับประแจมานะครับประแจตัวนี้ก็คือไขน็อตออกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวตั้งใบตัวตั้งใบเขาจะไม่เหมือนพวกแบรนด์ของเจ็ตหรือว่าเจม่าจะไม่มีตัวกดอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่มีสปริงดันใบนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะตั้งใบตั้งใบตามหัวน็อตที่ขยายตรงนี้โดยที่ให้ประแจหกเหลี่ยมตัวนี้มานะครับเนี่ยฮะ สำหรับดันหัวน็อตเวลาตั้งใบนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกใบเพราะเวลาเราถอดตัวกาดออกตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วเราก็หมุนนะครับมันก็จะเข้าล็อกเข้าที่ของเขานะครับ ครับแล้วก็ไขน็อตตัวนี้ก็คือการหมุนตามเข็มนาฬิกาคือหมุนเข้านะครับถ้าหมุนออกก็คือการเบ่งให้แน่นนะครับหมุนเข้าตามเข็มแล้วก็จะถอดใบออกได้นะครับ ครับอันนี้เราต้องไขหัวน็อตเข้าไปครับแล้วก็ดึง ตัวใบออกมาก็จะเป็นฝาประกับแบบนี้นะครับ แล้วถอดใบออกมานะครับใบก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีสล็อตสล็อตนี้คือตัวหัวน็อตตัวนี้นะครับเนี่ยปีกหัวน็อตตัวนี้จะเป็นตัวล็อกใบไว้นะครับ ครับอันนี้เป็นใบของเรานะครับ ใบของเราก็จะมีคาบายนะฮะเทียบกันดูนะครับอันนี้อันเก่าเขาจะไม่มีคาบาย ครับเท่าที่ผมดูผมว่าการใส่ให้ง่ายที่สุดก็คือเราหมุนตัวหัวน็อตตรงนี้ให้ลงไปข้างล่างเลยให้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 ใกล้เคียงกับตัว สล็อตเขานะครับแล้วเราเราปล่อยทิ้งใบลงไปให้นั่งกับพื้นก่อนเลยนะครับอ่าพอนั่งกับพื้นเสร็จเราก็หมุนตัวหัวน็อตเนี่ยนะครับหัวปีกให้ลงมาพอดีกับตัวสล็อตของเราตัวตัวร่องที่เขาทำมาให้เนี่ยนะฮะ อ่าพอเข้าไปได้เนี่ยฮะมันก็จะเข้าไปแนบกันได้แล้วก็มีพื้นที่ให้เราเอาตัว ฝาประกับเนี่ยนะครับใส่เข้าไปอ่าอย่างนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปีกกับหัวน็อตมันจะมากันเรานะครับอ่าทีนี้เราก็เข้าไปได้แล้วอ่าเนี่ยฮะตัวนี้ก็จะสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็มาจัดให้ตรงนะครับจัดให้เรียกว่ากึ่งกลางนะครับส่วนตัวสล็อตตัวนี้ใบตัวนี้เดี๋ยวเรามาตั้งทีหลังกันนะครับ ครับเทคนิคของการตั้งใบนะครับก็คือเราหมุนตัว น็อตตัวนี้ครับให้ให้หน้าใบเนี่ยนะครับ เกินขึ้นมานิดหนึ่งเวลาเราคล่อมลงไปนะครับ แล้วให้มันรู้สึกว่ามันกระดกกระเดกทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ กระดกกระเดกทั้งสองฝั่งเลยเราก็หมุนนะครับหมุนตามเข็มเข้าไปนะครับให้หัวน็อตลงไปจนกว่าตรง ตัวหน้าใบเนี่ยเขาจะชนตัวจิ๊กตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ ชน เพลาทั้งสองข้างก็ ค่อยๆหมุนลงไปนะครับทีละนิดนะครับแล้วจนกว่าหน้าใบอ่ะมันจะไม่กระดกกระเดกนะครับอันนี้ผมให้มันเกินยืดเกินมามันก็จะนั่งรับกระดกกระเดกนะครับหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าแล้วเราก็เช็คอีกว่ามันกระดกกระเดกไหมนะครับ หมุนเข้า นิดนึงอีกนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ อ่าตรงนี้นะครับไม่กระดกกระเดกแล้วครับตรงนี้พอดีแล้วนะครับก็ ครับพอเราได้สองฝั่งเดี๋ยวก็ พอเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัดหลังใบแน่นนะครับเมื่อกี้เราอัดหลังใบหลวมๆพอที่ใบมันจะเคลื่อนที่ได้นะครับตรงนี้อัด อย่าเพิ่งอัดแน่นนะครับ ครับพอเราอัดแน่นจนถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับอัดตึงๆมือนะครับน็อตตัวนี้ครับ อ่าตึงๆมือก็แน่นแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ใบนะครับตัวนี้มันจะมากดให้มันหมุนได้แต่ว่าในเบื้องต้นอันนี้เราได้ไปแล้วหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปถอดหรือว่าใส่นะครับตัวที่อยู่ด้านหลังด้านล่างอีกหนึ่งใบนะครับเราก็หมุนมานะครับ อ่าเจอแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาหมุนตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมเช่นกันทำเช่นกันนะครับถอดตัวนี้ออกนะครับ เอาละครับเราก็กลับใส่ไปดังเดิมนะครับตรงนี้ ก็คือกดลงไปแผ่นตรงนี้ก็จะถูกกดลงไปนะครับตรงนี้นะครับ อ่ะนะครับเนี่ยแหละครับใบก็จะหมุนได้ปกติเดี๋ยวเราก็ใส่น็อต สองตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ครับใส่ชุดหัวดูดฝุ่นกลับไปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวนี้เขามีหัวดูดฝุ่นให้เราก็เสียบเข้าไปตอนนี้ผมใช้เครื่องดูดฝุ่นของเราเลยนะครับตัวนี้ ต่อมายังเครื่องดูดฝุ่นหนึ่งแรงของเราตอนนี้ ห้าพัน กว่าบาทนะครับของ thaicarpenter มาแล้วนะครับตัวนี้เครื่องดูดฝุ่นครับเดี๋ยวเราลองใส่ดูอันนี้เป็นไม้สนนะครับไม้เนื้ออ่อนจริงๆก็กินใบเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับเนี่ยยังมีตาตรงนี้ลองดูครับว่าเป็นใบคาร์บายจะช่วยได้นะครับ ครับเปิดเครื่องดูดฝุ่นก่อนนะครับ นะครับมีตาอย่างเงี้ยแข็งๆก็ลำบากนิดนึงครับ ครับผมถ้าชื่นชอบตัวใบคาร์ไบด์ของเราก็มีจำหน่ายที่ thaicarpenter แล้วนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม